วันนี้จะมากินอีกแล้วหิว มาชวนกันทำกินเนาะเป็นเมนูยำขนมจีน เตรียมไว้หมดแล้ว นี่มีขนมจีนนะคะมีขนมจีนพริกซอยหอมแดงซอยถั่ว แต่ว่าต้นหอมผักชีไม่มีขี้เกียจออกไปก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องใช้แล้วก็มีกุ้ง ลวกนะคะ แล้วก็ปลาทู นี่ทอดแล้วย่างเรียบร้อยแล้วแกะ มีมะนาวน้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้าปรุงรสนะ อันนี้น้ำปลาร้าปรุงรสใส่น้ำต้มสุกน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมะขามเปียกลงไปด้วย จะได้น้ำปลาร้าจะได้ไม่เข้มข้นเนาะ แล้วก็มีพริกป่นคั่วเองนะโอเคมาเริ่มทำกันเลยเนาะ ยำ ใช้ขนมจีนสัก2หัว โอเค ประมาณ2หัว เดี๋ยวเอาเส้นใหม่เอาเส้นใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็น เส้นที่มันยาวๆดีกว่า โอเค นี่ จุ๊บหนึ่งเลยประมาณ2หัวนะคะ โอเค เราจะใช้ราดลงไปเลยนะไม่ น้ำนี่ใส่ข้างบนเลยเส้นขนมจีนเลยจะได้ คลุกง่ายๆ1ช้อน2ช้อน3ช้อนใส่เยอะๆนะคะเพราะว่าใส่เยอะได้เพราะว่าปรุงรสไว้มันจืดค่ะมันรสไม่เค็ม4ช้อน5ช้อนโอเค พอเราใส่น้ำต้มสุกลงไปด้วยมันจะไม่ค่อยเค็มละ แล้วก็ใส่เป็น น้ำมะขามเปียกช้อนหนึ่งชืบ มะนาวซีกหนึ่ง มะนาวซีกหนึ่ง โอเค แล้วก็ใส่ หอมแดงซอยลงไป ใส่ทุกอย่างเลยแล้วคลุกทีเดียว แดงซอย พริกสด นี่พริกสดซอยถั่วนี่ก็ใส่หมดเลยค่ะ ถั่วฝักยาวซอย แล้วก็นี่เป็นกุ้ง กับปลาทูตัวหนึ่ง แล้วก็กุ้ง กี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้ละหั่นครึ่งเดี๋ยวมันจะตัวใหญ่แล้วก็ใส่พริกป่น โรยลงไปเลย พริกป่นนี่ไม่ค่อยเผ็ดนะคะเพราะว่าเราคั่วเองใช้พริกป่นเม็ด ใหญ่ คลุกเลยค่ะใช้มือเนาะจะได้เข้าเนื้อ นี่ พริกสดก็ใส่ไม่หมดเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเผ็ดเกินแล้วจะได้ เดี๋ยวรสจัดเกิน คลุกแบบนี้เลย น่ากินมาก มือคลุกมันจะได้เข้าเนาะ โอ้ ดูหน้าตาน่ากินมากนะ เดี๋ยวต้องชิมก่อน โอเค ชิมนิดนึงนะ เค็มแล้ว เผ็ดได้แล้ว ขอเพิ่มน้ำมะขามเปียกนิดนึง เปรี้ยวนิดนึง โอเค เผ็ด เปรี้ยว น่าจะเปรี้ยวแล้วนะ เค็มแล้วนะคะ เอาเนื้อปลาทู หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ชิมอีกรอบนึง น้ำลายไหล ชิมอีกรอบนึง ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว รสชาติดีแล้ว เดี๋ยวใส่ ราดบนถาดเลยเนาะ เพราะว่าเตรียมไว้แล้วนี่ สลัด ผักสลัด <laughs> เตรียมถาดไว้แล้ว นี่แห้งๆนิดนึงนะคะ แต่น่ากินมาก แซ่บมาก อร่อยมาก นี่ค่ะ หน้าตาดีมาก อร่อยเลยค่ะ ง่ายเหมือนกัน แต่ต้องเตรียมทุกอย่างเนาะ อะไรก็ง่ายหมดเนาะ ถ้าเตรียมไว้นะ หน้าตาดีมาก อร่อยแล้วนะคะ นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ ต่อถุงมือนิดนึงนะคะ โอเค สุดยอด ทำแป๊บเดียว นี่ค่ะ นี่ ช้อนหน่อยนะ ชิมอีกรอบนึง แต่ว่าอร่อยแล้วนะเมื่อกี้ เพราะทุกอย่างเราปรุงไว้ใน น้ำปลาร้าแล้วค่ะ ในน้ำปลาร้านี่ทั้งน้ำตาลทรายทั้ง ขามเปียกกลมกล่อมแล้วค่ะ ผงชูรสอะไรใส่ลงไปนั้น น้ำต้มสุกก็ใส่ลงไปนั้นหมดแล้ว ปรุงรส เขาเรียกน้ำปลาร้าปรุงรส มันก็จะกลมกล่อมพอดี นี่ค่ะ มาชิมให้ดูครับ น้ำลายไหล อร่อย อร่อย อร่อยเลยค่ะ รสชาติพอดี เผ็ดพอดี เพราะเรากินเผ็ด ก็ใส่พริกสดลงที่เหลือลงไปได้นะ พอดีแล้วแต่ว่าเหลือไว้ทำไม นี่ โอเคนะคะ ฝากด้วยนะคะ นี่ยำขนมจีนสูตรเราเอง สวัสดีค่ะ